โอเค ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Addon Waypoint นะครับ ซึ่งเป็น Addon Mark จุดนะครับ ซึ่งเราสามารถ Mark จุด อ่า ที่เราต้องการได้แล้วก็วาร์ปไปได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอัปเดต แล้วก็มาดูฟีเจอร์ที่มีอยู่นะครับ ว่าอันไหนลบออกไหม อันไหนเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง Addon นี้ผมไม่ได้ลบอะไรออกไปนะครับ เพียงแค่แก้ไขเพิ่มภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแล้วก็ สูตร craft อะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ สูตร craft ซึ่งทำมาใหม่นะครับ จะไม่ใช้เข็มทิศอันเดิมๆแล้วนะครับ เป็นเข็มทิศที่สร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ โอเค วิธีการ craft ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เหล็กรอบๆ แล้วก็อ่า green dye นะครับ green dye ก็คือได้จากการ เผากระบองเพชรนะครับ ซึ่งได้มาแล้วนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นอ่าเข็มทิศสีเขียวๆนะครับ ซึ่งเวลาเรากดคลิกขวาหรือว่าแตะแตะนะครับ หรือว่าแตะค้างในมือถือจะเพิ่ม จะมีเพิ่มจุดวาร์ปไปยังจุดวาร์ปแก้ไขจุดวาร์ปลบลบจุดวาร์ปแล้วก็ วาร์ปจุดตายล่าสุดนะครับ ก็คือ เราสามารถทำได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเพียงแค่ผม เพิ่มภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเข้ามา แล้วก็ เวลาตายเข็มทิศก็จะไม่ drop แล้วนะครับ แต่ก่อนมัน drop นะครับ ซึ่งตอนนี้จะไม่ drop แล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark จุดวาร์ปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่มจุดวาร์ป ตั้งชื่อว่า home ก็คือบ้านของผม แล้วพอผมจะได้สีเขียวนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ วิธีการใช้ไอคอน ว่าใช้ยังไงก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งตัว i ไว้ด้านบนนะครับ โอเค กดวาร์ปแล้วจะมีสีเขียวแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วสมมติว่าเราไปเดินเล่นที่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถใช้อันนี้ในการวาร์ปได้เลยนะครับ ปึ๊บไปยังจุดวาร์ป ซึ่งผมวาร์ปมาแล้ว ประมาณนี้ ตรงนี้ปึ๊บ ก็วาร์ปโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขจุดวาร์ปได้นะครับ แก้ไขว่าจะเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนชื่อไหมนะครับ แล้วก็ลบจุดวาร์ปได้ บอกแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวาร์ปจุดตายล่าสุดนะครับ ซึ่ง มันจะมีประวัติทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมลองล้างประวัติก่อนนะครับ ล้างออกหมดแล้วนะ ไม่มีประวัติการตาย แล้วผมจะใช้คำสั่ง kill ตัวเองนะครับ มาดูว่าเข็มทิศจะ drop ไหมนะครับ นี่เข็มทิศไม่ drop นะครับ มีแค่เข็มทิศไม่ drop นะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ drop ตามปกตินะครับ ซึ่งมันทำให้ไม่โกงเกินไปนะครับ บางคนอยากเล่นแบบว่า ไม่ให้ของ drop อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลยทำไว้ นี่ครับวาร์ปจุดตายล่าสุดผมก็กดได้เลย ปึ๊บ นี่ แล้วก็มาเก็บของได้เลยครับ ส่วนเข็มทิศก็ยังอยู่กับเราตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการวาร์ปจุด ซึ่งวาร์ปจุดมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเราเซตจุดใช่ไหม My Home เดี๋ยวผมตั้งเป็นสี ผู้ นี่ mark เสร็จแล้ว แล้วผมลองออกจากเกมนะครับ ซึ่งออกจากโลกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกจากโลกแล้วมันจะทำให้วาร์ปหายไหมนะครับ ผมบันทึกไว้นะครับ บันทึกข้อมูลโลกไว้นะครับ ก็ไปยังจุดวาร์ปนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะออกจากโลกก็ตามนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดวาร์ปบันทึกได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องลบออกก็ได้นะครับ เราอยากบันทึกตรงไหนก็บันทึกได้เลย แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ผมคงไม่ได้มาอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้มันใช้ได้ยาวๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้ได้จนกว่าเอ่อมันจะอัปเดตไปไกลจริงๆนะครับ ถึงจะแบบใช้ไม่ได้นะ ผมจะทำให้มันเผื่อๆอนาคตไว้ด้วยนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Addon Waypoint นะครับ อันนี้ผมเล่นกับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ใครที่ใช้เวอร์ชันล่าสุด หรือเวอร์ชันต่ำกว่าก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับนะครับ มาดูวิธีการติดตั้งเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ เรามาอยู่ที่หน้าโลกใช่ไหมครับ Create New World นะครับ Create เลย แล้วก็จะเจอ Behavior Pack นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ตัดต้นไม้นะครับ คลิปใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะครับ คลิปรองจากคลิปนี้เลยนะนี่ครับ มีมาแล้วนะครับ นี่เพิ่มมาแล้วทั้ง Behavior Pack แล้วก็ Resource Pack นะครับ Experiment มาดูในส่วนของ Experiment เราต้องเปิด Beta เอ พี ไอ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดสร้างโลกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังติดตาม Addon ผมอยู่หรือว่าอยากได้ Addon อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะทำลงให้นะ แต่ส่วนอันไหนที่มันทำไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำให้นะครับ หรืออยากให้อัปเดต Addon เก่าๆหรืออยากเพิ่มฟีเจอร์ให้กับ Addon เก่าๆก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของหลายๆคนนะครับเผื่อแบบใครที่ต้องการเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ในสิ่งที่อยากได้นะครับ นี่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ